ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง 10 อันดับผู้จัดการทีมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลนะครับ 1. เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ในฐานะหนึ่งในผู้จัดการทีมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ช่วงเวลาการดำรงตำแหน่งของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอด2ทศวรรษที่ผ่านมา เขาได้พลิกโฉมสโมสรให้กลายเป็นมหาอำนาจระดับโลกด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถในการปรับตัวอันแข็งแกร่ง เฟอร์กูสันคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 13 สมัย FA คัพ 5 สมัย และแชมเปี้ยนลีก 2 สมัย แต่อิทธิพลของเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ถ้วยรางวัลเท่านั้น เขาได้สร้างราชวงศ์แห่งนักเตะและวัฒนธรรมแห่งความยืดหยุ่น มรดกแห่งความสำเร็จพัฒนานักเตะอย่างเดวิด แบ็คแฮมและไรอัน กิกส์ให้กลายเป็นตำนานระดับโลก ความเก่งกาจทางยุทธวิธี เป็นที่รู้จักในการปรับยุทธวิธีของเขาให้เหมาะกับยุคต่างๆ ช่วยให้ยูไนเต็ดสามารถแข่งขันได้ อิทธิพลที่เหนือการฟุตบอลทิ้งมรดกการบริหารจัดการที่ศึกษาโดยทีมกีฬาทั่วโลก 2. ลีนุส มิเชล ลีนุส มิเชล ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นบิดาแห่งโททอลฟุตบอลปรัชญาอันล้ำสมัยของเขาที่อาแจ็กซ์และทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นโดยเน้นที่ความลื่นไหลและการแลกตามเปลี่ยนตำแหน่ง วิสัยทัศน์ที่สร้างสรรค์กลายมาเป็นต้นแบบของกลยุทธ์สมัยใหม่ที่มีอิทธิพลต่อทีมต่างๆทั่วโลก ผลกระทบระดับนานาชาติทำเนเธอร์แลนด์เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกปี 1974 และคว้าแชมป์ยูโร 1988 มรดกที่อาแจ็กซ์และบาร์เซโลนา วิธีการของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับสไตล์ของทั้งสองสโมสรมานานหลายทศวรรษจนสร้างราชวงศ์ขึ้นมา 3. อาริโก ซาคี ทีมมิลานของอาริโก ซาคีในช่วงปลายทศวรรษ 1980 และต้นทศวรรษ 1990 ยังคงเป็นตำนานทำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ซาคาคีเน้นย้ำถึงสไตล์การเล่นที่เน้นการกดดันอย่างเป็นระบบ และเน้นความสามัคคีในทีมมากกว่าความเป็นดาวเด่นของแต่ละคน ซึ่งเป็นแนวทางที่วางรากฐานสำหรับกลยุทธ์การป้องกันสมัยใหม่ สไตล์ปฏิวัติ ให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นทีมและวินัยทางยุทธวิธี สร้างแนวทางที่กดดันสูง การจัดองค์กรแนวรับ สร้างแนวรับที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของฟุตบอล โดยมีตำนานอย่างฟรังโก บาเรซีและเปาโล มัลดินี มรดกเหนือมิลาน ผู้จัดการทีมที่มีแรงบันดาลใจทั่วโลก รวมถึงเป๊ป กวาร์ดิโอลาและเจอร์เก้น คล็อปป์ 4. โยฮัน ครัฟฟ์ อิทธิพลของโยฮัน ครัฟฟ์ในฐานะนักเตะที่ผันตัวมาเป็นผู้จัดการทีม ตอกย้ำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วิสัยทัศน์ของเขาที่บาร์เซโลนาได้หล่อหลอมสไตล์อันโด่งดังของสโมสร หรือที่รู้จักกันในชื่อติกิตากา ปรัชญาของครัฟฟ์ที่บาร์เซโลนาและอาแจ็กซ์ไม่เพียงแต่สร้างทีม แต่ยังสร้างระบบที่ยั่งยืนมาหลายชั่วอายุคน สถาปนิกแห่งติกิตาก้าวางรากฐานให้กับแนวทางการครองบอลของบาร์เซโลนา สร้างแรงบันดาลใจให้กับสโมสรต่างๆมากมาย มุ่งเน้นพัฒนาเยาวชน เป็นผู้นำอะคาเดมี่ และนำผู้มีความสามารถเช่น เป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้าสู่วงการฟุตบอล อิทธิพลระดับโลก ปรัชญาทางยุทธวิธีของเขายังคงมีอิทธิพลต่อผู้จัดการทีมหลายคน รวมถึงกวาร์ดิโอลาและชาบี้ด้วย 5. เป๊ป กวาร์ดิโอลา แนวทางการครองบอลและการยืนตำแหน่งอันล้ำสมัยของเป๊ป กวาร์ดิโอลาทำให้เขาได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่สมัยที่อยู่กับบาร์เซโลนาจนถึงช่วงเวลาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ กวาร์ดิโอลาได้นิยามฟุตบอลแนวรุกใหม่โดยเน้นที่การควบคุมบอล การเคลื่อนที่ และความคิดสร้างสรรค์ ปรมาจารย์แห่งการครองบอล นำเสนอสไตล์การเล่นที่ควบคุมได้และกดดันสูง คว้าแชมป์กับบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก และแมนเชสเตอร์ซิตี้ มุ่งเน้นพัฒนาผู้เล่น เป็นที่รู้จักในการเสริมสร้างทักษะของผู้เล่นเช่น ลิโอเนล เมสซี่ และเควิน เดอบรอยน์ ผู้บุกเบิกทางยุทธวิธี ยังคงพัฒนากลยุทธ์ของเขาอย่างต่อเนื่อง สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้จัดการรุ่นใหม่ 6. บ๊อบ เพสลีย์ บ๊อบ เพสลีย์ หนึ่งในผู้จัดการทีมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นำพาลิเวอร์พูลสู่ความสำเร็จระดับยุโรปด้วยการคว้าแชมป์ลีก 6 สมัย และยูโรเปียนคัพ 3 สมัย ความเป็นผู้นำที่สุขุม และไหวพริบเชิงกลยุทธ์ของเขาทำให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่มีอำนาจเหนือกว่าในช่วงทศวรรษ 1970 และต้นทศวรรษ 1980 ของยุโรป นำลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยุโรป 3 สมัย ซึ่งมีเพียงผู้จัดการทีมไม่กี่คนเท่านั้นที่ทำได้ ความฉลาดทางยุทธวิธี เป็นที่รู้จักความสามารถในการทดแทนเชิงกลยุทธ์ และความสามารถในการปรับตัว มรดกอันทรงอิทธิพล กำหนดมาตรฐานให้กับลิเวอร์พูลปูทางไปสู่ความสำเร็จในอนาคต 7. คาร์โล อันเชลอตติ คาร์โล อันเชลอตติ ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ด้วยบุคลิกที่สุขุม เยือกเย็น และความสามารถในการปรับตัวทางกลยุทธ์อันยอดเยี่ยม เขาคว้าแชมป์ลีกมาแล้ว 4 สมัย และเป็นที่รู้จักในด้านทักษะการบริหารจัดการผู้เล่น ซึ่งช่วยดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของนักเตะออกมา ความสามารถในการปรับตัวประสบความสำเร็จในอิตาลี อังกฤษ ฝรั่งเศส สเปน และเยอรมนี แสดงให้เห็นถึงความสามารถรอบด้านทางยุทธวิธี ความเชี่ยวชาญในการบริหารจัดการคน เป็นที่รู้จักในการสร้างความสัมพันธ์อันแกร่งกับผู้เล่นส่งเสริมความสามัคคี ความสำเร็จทางประวัติศาสตร์ เป็นผู้จัดการทีมเพียงคนเดียวที่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ถึง 4 สมัย 8 เซอร์บ๊อบบี้ ร็อบสัน แม้ว่าตู้โชว์ถ้วยรางวัลของเซอร์บ๊อบบี้ ร็อบสันอาจจะไม่ได้เต็มตู้อย่างที่บางคนในลิสต์นี้เคยทำได้ แต่เส้นทางอาชีพของเขาเต็มไปด้วยความทุ่มเทและความรักในกีฬาฟุตบอล ตอกย้ำสถานะของเขาในฐานะหนึ่งในผู้จัดการทีมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ร็อบสันเป็นที่รู้จักในด้านความซื่อสัตย์และแนวทางการดูแลเอาใจใส่ และสร้างผลงานอันยาวนานให้กับอิปสวิช บาร์เซโลนา และทีมชาติอังกฤษ นักวางแผนและที่ปรึกษาพัฒนาพรสวรรค์ของนักเตะดาวรุ่งอย่างพอล กาสคอยน์และเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่บาร์เซโลนา ความสำเร็จระดับนานาชาติ เข้าถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกกับทีมชาติอังกฤษในปี 1990 สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหนึ่ง ผู้นำที่มีเสน่ห์เป็นที่เคารพนับถือทั่วโลกในเรื่องความเห็นอกเห็นใจและความมุ่งมั่นที่มีต่อกีฬา 9 บิล แชงคี บิล แชงคีได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากการพลิกโฉมสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลจากสโมสรที่ผลงานต่ำกว่ามาตรฐาน ให้กลายเป็นสโมสรระดับประเทศ ความเป็นผู้นำที่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น และการให้ความสำคัญกับชุมชนของเขาได้หล่อหลอมอัตลักษณ์ของลิเวอร์พูล มุ่งเน้นชุมชนมีส่วนร่วมกับแฟนๆ สร้างความเชื่อมโยงที่เป็นเอกลักษณ์ระหว่างลิเวอร์พูลกับผู้สนับสนุน ผู้สร้างรากฐานวางรากฐานสำหรับความสำเร็จในอนาคตของลิเวอร์พูลแม้กระทั่งหลังจากที่เขาดำรงตำแหน่งอยู่ ผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจ เป็นที่รู้จักในด้านทักษะการสร้างแรงบันดาลใจและปลูกฝังทัศนคติแบบทีมมาก่อน 10 มาเซโล บิเอลซา มาเซโล บิเอลซา หรือที่รู้จักกันในชื่อเอลโลโก เป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ด้วยแนวทางการเล่นที่แหวกแนวและความมุ่งมั่นในการเล่นฟุตบอลที่ดุดันและเข้มข้น อิทธิพลของเขาแพร่ขยายไปทั่วโลกสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้จัดการทีมมากมาย ตั้งแต่เป๊ป กวาร์ดิโอลาไปถึงมาริซิโอ โปเชตติโน กลยุทธ์ที่สร้างสรรค์เป็นที่รู้จักในการกดดันอย่างหนักและการประกบตัวผู้เล่น เปลี่ยนแปลงพลวัตของการเล่นเป็นทีม อิทธิพลทางปรัชญาสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้จัดการจำนวนนับไม่ถ้วนด้วยวิธีการฝึกอบรม และปรัชญาการเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา แฟนคลับชื่นชอบเป็นที่รักของแฟนๆเนื่องมาจากความหลงใหลและความซื่อสัตย์ส่งผลให้เขาสร้างผลงานให้กับสโมสรต่างๆ เช่นลีดส์ยูไนเต็ด ก็ขอจบคลิป 10 อันดับผู้จัดการทีมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ